วันนี้จะมาบอกวิธีการสร้าง playlist แบบ ง่ายๆส่วนตัวนะครับ ก็หลายคนบอกว่า Traktor นะครับสร้าง playlist ยากนะครับ ผมก็มีเทคนิคส่วนตัว มาบอกกันนะครับเผื่อใครอยากจะใช้เทคนิคนี้นะครับ มากันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เปิด 2 หน้าต่างนะครับเปิด 2 หน้าต่าง เปิด 2 หน้าต่าง อันนี้ผมทำไปแล้วนะ คิดช้าไปนิดนึงให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนที่เป็นฮิปฮอป tab 1นะครับ ต่อไปฮิปฮอป tab 2วิธีการนะครับคือการโยนมาเลย แต่ว่าโยนแบบ Serato เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ โยนแบบโปรแกรมอื่นมันจะไม่ได้นะครับ มันต้องมีเทคนิคนิดนึง ส่วนของ Traktor นะครับจับโยนอย่างนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ Copy ชื่อก่อน Copy นะครับ นะพอ Copy เสร็จแล้วค่อยโยนปึ๊บ แบบนี้เนี่ยฮะแล้วมันจะให้ตั้งชื่อให้กด Ctrl V นะครับแล้วโอเค มันก็จะมาโผล่ในนี้ แบบของ Serato นะครับนะแต่มันจับโยนเลยไม่ได้นะครับ ต้องระวัง Copy นะครับ แล้วค่อยโยน แล้วก็ Ctrl V ไปเรื่อยๆนะครับ โฟลเดอร์เยอะเมื่อกี้พลาดไม่น่าไปเปลี่ยนชื่อมาเลย Copy ครับโยน Ctrl V แบบนี้มันจะสร้างเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผมตรวจสอบไปด้วย ผม พลาดนะครับไม่น่าเลยนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมพอดีผมสร้างโฟลเดอร์ไปแล้ว อีกอันนึงนะครับ พอดีผมทำโฟลเดอร์พลาด โอ้โห อันนี้ยาวเลยนะ ผมไปเปลี่ยนชื่อข้างนอกเนี่ย ผมไปเปลี่ยนชื่อข้างนอกนะครับ เนี่ยใส่ดาวพวกเนี้ย นะฮะ พลาดเลย พอใส่ปุ๊บนะครับ playlist ข้างในใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะ ถ้ามาเปลี่ยนชื่อหลักนะครับ หรือจะมาใส่ดาวอะไรเงี้ย พอใส่ไปปุ๊บนะครับ โฟลเดอร์ข้างในใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพลงหายทันทีนะฮะ นี่หายเลย หายเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ผม เผลอนะครับ เผลอไปใส่ดาวโฟลเดอร์หลัก นะ เนี่ย อันนี้ใส่ไปละ อันนี้ก็ใส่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 เล่นนะฮะ เห็นดาวมันสวยดีก็เลยใส่นะครับ พลาดเลยนะฮะ ต้องมาจัดเรียงใหม่ ทั้งหมด นะในโฟลเดอร์นั้น ระวังกันด้วยนะครับ คราวนี้ ผมจะสร้างโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้ Copy ก่อน Copy ชื่อก่อนนะครับ โฟลเดอร์นี้จะใช้ไม่ได้ละ อันนี้ใช้ไม่ได้ละเพราะเปลี่ยนชื่อไปแล้วลบทิ้งนะครับแล้วข้างในเพลงเยอะด้วยนะครับ ก็ delete นี้เป็นวิธีสร้างโฟลเดอร์นะครับ create folder ตั้งชื่อ Ctrl V นะครับที่เรา copy เมื่อกี้ โผล่ตรงนี้นะครับต่อไปก็จับโยน อันนี้มันก็จะเร็วหน่อยเร็วกว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนถ้าไม่รู้นี่ก็ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ copy ไว้นะครับต้องมาตั้งชื่อให้ตรงอันนี้อันนี้ก็จะลำบากเห็นไหมมันไม่ให้ copy ไม่ให้ทำอะไรเลยนะครับจะให้เขียนชื่อใหม่ให้ cancel ไปก่อน วิธีที่ง่ายที่สุดคือ copy ชื่อ ก่อนนะครับแล้วก็โยน โยนปึ้ม แล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะครับมันจะ ง่ายแล้วมันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ เร็วกว่าที่ผมเคยทำเมื่อก่อนตอนแรกๆนะ นี่วาง Ctrl V ต้อง copy ชื่อก่อนนะครับ มันก็ทำแบบนี้จะคล้ายๆกับพวก Serato พวกโปรแกรมอื่นนะครับโปรแกรมอื่นมันจัดง่ายไง แล้วมีแต่คนบอก Traktor จัดยากนะครับจัดได้เหมือนกันครับแต่ขั้นตอนมันจะมีแค่ก๊อปชื่อก่อนแค่นี้ แนะนำให้ก๊อปชื่อก่อนแบบนี้นะครับ Copy แล้วก็โยน แล้วก็ Ctrl V แบบนี้มันจะจัดได้เร็วนะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัว นะครับเอาไปใช้กันนะครับขอบคุณครับ